ยกที่3ครับคู่เอกคู่ชิงแชมป์ครับหาญกับวุฒิกรวุฒิกรกับหาญครับวุฒิกรมุมแดง หาญมุมน้ำเงินครับ สูสีนะไม่ห่างเลยนะไม่ห่างนะ ยกที่ 4ครับ ขึ้นชื่อว่าหาญเก่งยกนี้ครับดูว่าจะทำได้ไหม ตอนนี้แดงก็ ยังเป็นต่ออยู่แดงก็ นำไปอยู่ประมาณ2 ถึง 3ช่วงตัวครับ เริ่มไปไกลอยู่พอสมควรครับคู่นี้แดงเริ่มไปแล้วแดงเริ่มไปแล้ว มาแข่งครับวันนี้วุฒิกรมาแข่งมากต้องยอมรับครับ มาแข่งมาแข็งจริงๆครับวันนี้วุฒิกรเนี่ย เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ยกที่สี่ครับน่าจะ ไปหลายช่วงต่อ หลายช่วงตัวแล้ว ยกสุดท้ายแดง ไปหลายช่วงตัวแล้วครับหรือพูดง่ายๆก็ แทงแล้วแดงแทงแล้ว น้ำเงินมีช้อยเดียวคือต้องนับหรือชนะน็อกครับ ถ้าไม่มีก็ แดงก็ประคองเฉยๆก็เข้าป้ายแล้วครับ
ล่างไปอ่ะ
บรรยากาศกองเชียร์ทั้งสองฝั่ง ตรงนี้คนเยอะมาก ฝั่งเซียนนี่เงียบหมดแล้วครับ ก็เหลือแต่ พี่เลี้ยงทางมุมแดงไอ้ฝั่งทางมุมแดงกองเชียร์มุมแดงอ่ะที่จะ รอฉลองแชมป์
ออกแข้งน้อย ต้องออกแข้งเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็ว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  เร็วเร็ว ไม่ได้หน้ามาแล้วครับ
ไม่ยอมตีสิ รอ เหลือ5,000ให้มา4,500แต่มันนานหมดยกมากเลยอ่ะ นะ แพ้ใหญ่
ร้องไห้เลยครับแชมป์แรกครับแชมป์แรกในชีวิตครับวุฒิกร
ใหญ่เข้า แม่วิจารณ์เข้าหมดแล้ว
รอดูกรรมการ น่าจะประกาศคะแนนครับ
นี่ราคาเป็นรอง
มวยคู่นี้
118 เงินรางวัลบนเวที ของผู้ชนะ
แชมป์แบนตัมเวท7สี ไม่รุ่นไม่เกิน118 ปอนด์
มวยไทยเจ็ดสีวันนี้ก็ เชื่อได้ว่าทั้งที่เป็นความภูมิแพ้ ของอาจารย์และของปลอม
มาฟังคะแนนกันครับว่าเท่าไหร่
และความสุขครับ ในการที่ชมมวยในวันนี้สี่เรื่อง ที่ทำหน้าที่ในสายก่อนนะครับ สามที่ท่านที่ให้คะแนนครับ จากทุกคนดูยอดคุณชันศรียอดยิ่งเป็นแสนคะแนน พิธีกรของเราเป็นสื่อยกย้ายนะครับคะแนนไปที่เขาแล้วครับไปฟังคุณสิริเลยครับ
ครับเราสู้กันมาสนุกทุกครั้งสองคนนะครับตอนนี้คะแนนอยู่ที่มือผมแล้วนะครับ กรรมการท่านแรกครับให้แดง 49 น้ำเงิน 48 ท่านที่สองครับให้แดง 49 น้ำเงิน 48 และท่านที่สามเหมือนกันครับ 49 ต่อ 48 ให้ชนะทั้งสามเสียงครับเป็นฝ่ายแดงครับ เป็นแชมป์คนใหม่ครับรุ่นแบนตัมเวทของสนามมวยไทยเจ็ดสีช่อง7 HD ครับ นี่ครับ